สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 9 สิงหาคม 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,268.26 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,266.65 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,270.19 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,269.15 บวกขึ้นมาประมาณ 1.00 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ รายงานด้านกลาโหมของญี่ปุ่นฉบับล่าสุดระบุความเป็นไปได้ที่เกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการลดขนาดหัวรบนิวเคลียร์เพื่อสามารถบรรจุในขีปนาวุธได้ ทั้งนี้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หลังจากวันนี้สหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด2ลำไปยังเกาหลีใต้เพื่อร่วมซ้อมทิ้งระเบิด ขณะที่เกาหลีเหนือประกาศเตือนสหรัฐว่าจะชิงโจมตีก่อนด้วยการยิงขีปนาวุธลงสู่เกาะกวม ทั้งนี้ราคาทองคำในช่วงนี้มีการเคลื่อนไหวตอบรับกระแสความตึงเครียดที่เข้ามากระทบ ซึ่งมักจะเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์เกาหลีเหนือตึงเครียดทุบตลาดหุ้นยุโรปร่วงช่วงเปิดตลาด สถานการณ์การเมืองที่ตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมีทิศทางอ่อนตัวลง ทั้งนี้ตลาดหุ้นยุโรปร่วงลงในวันนี้ในช่วงเปิดตลาด โดยดัชนีหุ้นชั้นนำหุ้นกลุ่มต่างๆร่วงลงโดยนักลงทุนพากันเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและขายหุ้นในฐานะสินทรัพย์เสี่ยง ทั้งนี้ เวลาประมาณ 14:30 น.ตลาดหุ้นบลูชิพทั่วยุโรปปรับตัวลดลงประมาณ 0.39% ขณะที่ดัชนีสต็อก 600 ลดลง 0.64% โดยดัชนีหุ้นกลุ่มบลูชิพลดลง 0.61% ซึ่งเป็นการร่วงลงตามทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐและเอเชีย ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุนเมื่อเกาหลีใต้ประกาศจับตาเกาหลีเหนือใกล้ชิดหลังขู่ยิงขีปนาวุธโจมตีเกาะกวม สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าโฆษกกระทรวง รวมชาติเกาหลีใต้เปิดเผยว่าขณะนี้เกาหลีใต้กำลังจับตาการเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีความเป็นไปได้ว่าเกาหลีเหนือจะทำการยั่วยุหลังก่อนหน้านี้รัฐบาลเกาหลีเหนือได้ประกาศเตือนสหรัฐขู่ที่จะโจมตีด้วยการยิงขีปนาวุธลงสู่เกาะกวม ซึ่งเป็นที่ตั้งฐานทัพแห่งหนึ่งของสหรัฐในมหาสมุทรแปซิฟิก ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเมื่อญี่ปุ่นตื่นตัวหลังมีรายงานเกาหลีเหนือผลิตหัวรบนิวเคลียร์ย่อส่วนสำเร็จ รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมพร้อมเฝ้าระวังหลังจากมีรายงานว่าเกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการผลิตหัวรบนิวเคลียร์ย่อส่วนที่สามารถบรรจุในขีปนาวุธได้ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากเกาหลีเหนือดำเนินขึ้นถึงระดับที่ญี่ปุ่นต้องเฝ้าระวังและตรวจสอบว่าเกาหลีเหนือมีหัวรบดังกล่าวอยู่ในการครอบครองหรือไม่ ทั้งนี้รายงานด้านกลาโหมฉบับล่าสุดของญี่ปุ่นเผยแพร่ว่ามีความเป็นไปได้ที่เกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการลดขนาดหัวรบนิวเคลียร์ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ 1:30 น.ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยประสิทธิภาพการผลิต ประกอบกับจะมีการเปิดเผยประสิทธิภาพต้นทุนแรงงานต่อหน่วยประจำไตรมาส 2 ของปี 2017 3 ทุ่มทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกสินค้าและยอดค้าส่งประจำเดือนมิถุนายนและ 3 ทุ่มครึ่ง EIA เปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,251 1,243 และ 1,235 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,274 1,283 และ 1,290 สำหรับกลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้ดูการเคลื่อนไหวของราคาหากยืนเหนือโซนระดับ 1,266 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง ราคามีโอกาสขยับขึ้นทดสอบแนวต้าน 1,274 ถึง 1,278 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งนักลงทุนอาจเข้าซื้อโดยใช้โซนดังกล่าวเป็นจุดพิจารณา แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาไม่สามารถผ่านโซนแนวต้านดังกล่าวยังแนะนำแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง โดยหากราคา มีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงจุดในส่วนของการเข้าซื้อที่เป็นจุดปลอดภัยน่าจะอยู่บริเวณ 1,251 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ